ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะเนาะ มื้อนี้พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็สิได้มาถ่ายบรรยากาศฝนตกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ อันอยู่ทางหนองคายฝนตกเนาะค่ะเนาะ ตกอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ก็เป็นวันพุธ วันพุธที่ 20 เดือนมีนา 67 เนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ้านพ่อแม่พี่น้องตกบ่น้อค่ะ ก็สิตกทั่วถึงทุกจังหวัดอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิ่งน้ำอยู่ไฮ่นาค่ะ อยู่บ้านโพ อยู่หนองคายฝนตก ตั้งแต่ตี 3 พู้นแหมพ่อแม่พี่น้อง ตกยาวมายาวมาจะบ่สอดแจ้งปัด เบิ่งน้ำอยู่ไฮ่นา เหลี่ยมภาพภาพอยู่ค่ะพู้น น้ำอยู่ไฮ่นา เหลี่ยมภาพภาพอยู่ ฝนคือสิดีแต่หัวปีแท้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าลูกนี้ก็พายุนะคะ แต่ว่าจักมื้อบุสิออก มื้อนี้ก็สิเบิดมื้อแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งทรง เบิ่งทรงแล้วก็สิเบิดมื้อคือว่าละมื้อนี้ก็ได้ ดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิได้ฮำหญ้าเกิดให้ควายกินฮำ วันนี้ดอกกระเจียวแม่บ้านก็สิได้ป่งเด้พ่อแม่พี่น้อง ต้นไม้ต้นไรก็ซุ่มซื่นเนาะค่ะเนาะ ทั้งคนทั้งต้นไม้ละ ต้นไม้ละว่า มันแดดหลายมื้อ พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง เอากระบะปูนตั้งไว้ จะว่าเต็มพอล้อไหมค่ะ เบิ่ง น้ำจะว่าเต็มพอล้อเนาะค่ะเนาะ เย็นดี แต่ว่าหนาวพุ้นล่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ พุ้น มื้อแลงอึ่งออกเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อนี่เด้อ มื้อแลงอึ่งออกแท้ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ไปแม่บ้านสิพาย่างไปเบิ่งไฮ่หลังห้องน้ำแม่บ้านเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่ ขาวเบิดทุกไฮ่เลยเด้พ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่พ่อแม่พี่น้องเอ๋ย เหลี่ยมภาพภาพเนาะค่ะเนาะ จัมโบ้ออกมาเล่นน้ำบ่จัมโบ้ ฝนตกแล้วก็ซุ่มซื่นพ่อแม่พี่น้อง อ้อยคนก็สิได้โป่งเลยบาดนี้ พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่พุ่น มีเบิดทุกไฮ่เลยค่ะน้ำ บ่แม่นมีแต่ไฮ่นี่เนาะค่ะเนาะ พุ่น พู้นขาวไปเบิดเลยค่ะ ขาวไปหมดทุกไฮ่เลยเนาะค่ะเนาะ พ่อบ้านแฮ่งบ่ทันได้สุมมันเฮอะนี่อยู่พ่อแม่พี่น้อง ฝนตกแล้วเปียกแล้ว แม่บ้านกางฮ่มออกมาข้างนอกเด้อค่ะ อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นเนาะ ตกงามก็งามแน่ ฟ้าก็บ่ฮ้องบ่เหลี่ยมเนาะค่ะเนาะ ตกแต่ตี 3 จะว่าสอดแจ้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ที่ทางหนองคาย สลัดเด้อจ้าเด้อ แม่บ้านก็มาถ่ายภาพบรรยากาศฝนตกให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่าทางบ้านพ่อแม่พี่น้องทางจังหวัดอื่นตกบ่น้อ เม้นมาบอกแม่บ้านแหน่เด้อค่ะเด้อ ทุกๆคน พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็กราบขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะคะเด้อ ที่มาเป็นกำลังแรงใจให้พวกเฮาตลอดมาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แม่บ้านก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไว้ส่ำนี้กันเด้อค่ะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เด้อค่ะเนาะ พวกเฮาครอบครัวอีสานนอนนาก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆกันทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้แม่บ้านก็ได้กล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ